ตัวฐานตัวยึดต่างๆนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ สองร้อยกิโล ก็นี้จะเป็นสเปคของตัวสินค้านะครับ นี่นะครับ สองร้อยกิโล สี่ร้อยกิโล อ่า ก็เดี๋ยวจะเทสสินค้าให้ดูนะครับ ปุ่มก็ง่ายๆครับ ขึ้นลงนะครับ ตามรีโมทของปุ่มเลย ของเครื่องเลย โอเค สวัสดีครับ โอเค นี่นะครับ อ่า ก็ดึงกลับนะครับ อ่า ก็สินค้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมี ขออีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวน็อตไว้ยึด นะครับ ไว้ใส่ข้างล่าง อ่า ก็เช็คสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งครับ